พี่เบิร์ตจิ้งจกมีกี่ขา
สี่เด
จิ้งจกมีสี่ขาแล้วจิ้งจกหกขามีกี่ตัว
หกขาไม่มีจิ้งจกหกขาไม่มี
มี มีจิ้งจกหกขามีหนึ่งตัวหนึ่งตัวแต่สองหัว
ไม่มี เฮ้ย
นับดูด้วยกันคุณผู้ชม
เฮ้ยยังเป็นอยู่ด้วยเหรอ
ยังกระดุกกระดิกอยู่เลยเนี่ยเห็นลิ้นมันไหม
อ่า
เห็นตามันไหม
อ่า
คุณผู้ชม
เฮ้ย
จิ้งจกหนึ่งตัวสองหัวหกขา ถูกละ บ้านเลขที่ล่ะหนึ่งเก้าทับหนึ่งบ้านเลขที่สิบเก้าทับหนึ่งนะ
อืม
อยู่ที่อำเภอลานสกาที่เมืองคอนนครศรีธรรมราช คือพอมีข่าวออกไปปุ๊บชาวบ้านอยากมาขอดูอ่ะไหนขอดูจิ้งจกสองหัวหน่อยสิพี่จรัญเนี่ยนะก็เอาจิ้งจกตัวเนี้ยออกมาโชว์เอามาวางไว้ในถาดนี่แล้วเอาอาหารให้มันกินด้วยมันกินข้าวสุกนะ
อืม
ชาวบ้านเขาก็แบบว่ามาส่องเอาไฟมาส่องเห็นไหมแล้วก็มาดูกันแบบชัดๆอุ้ยเขาบอกว่าต้องเอาอะไรอ่ะก็เอาหัวเอาขาเอาหางเอามาเรียงกันสิสองสองหัว
อืม
หกขาหนึ่งหางอ่ะเอาบ้านเลขที่ด้วยบ้านเลขที่สิบเก้าทับหนึ่งเอาเครื่องหมายทับออกไปแล้วกันหนึ่งเก้าหนึ่งก็เดี๋ยวรอค่ะเอาไปเสี่ยงโชคงวดนี้นะคะ
โอ้ยคุณผู้ชมมาดูข่าวนี้หน่อยเป็นเรื่องของคนกลัวงูที่อุดรธานี
ค่ะ
นางศรีไพรปัญญาคำอายุเจ็ดสิบเจ็ดแล้วท่านเป็น ข้าราชการบำนาญนะเป็นครูตกใจสุดขีดแล้วครับตอนเดินขึ้นชั้นสองนั่นเห็นไหม
ค่ะ
เห็นไหมเลื่อมๆอ่ะนะเลื่อมๆอ่ะงูครับ งูนอนขดอยู่ครับก็ร้องบอกลูกลูกงูเข้าบ้านลูกคุณผู้ชมเหตุเกิดตั้งแต่สิบโมงนะสิบโมงแล้วก็ออกไปทำธุระ
ค่ะ
กลับมาอีกทีสี่โมงเย็นครับโอ้ ก็ลูกก็คงเอางูออกไปแล้วที่ไหนได้คุณผู้ชมครับ ตั้งแต่สิบโมงยันสี่โมงเย็นน่ะลูกอยู่บนโต๊ะเอาไฟฉายส่องงูอยู่แบบนั้นกลัวมันจะคลาดสายตาไปข้าวเครื่องไม่ได้กินโอ้โห คุณศรีไพรกลับมาปั๊บก็แจ้งเจ้าหน้าที่ฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะฮะ ให้มาช่วยจับหน่อยนี่แหละงูไปซ่อนอยู่ครับคุณผู้ชมก็แหมถ้าเรียกแต่แรกนะเขาบอกว่าเป็นงูสานะหรืองูทางมะพร้าวนะตัวยาวประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรโอ้โหยาวเหมือนกันนะเนี่ยนะครับดูเหมือนมันกินหนูเข้าไปเลยอิ่มไม่ไปไหนคุณยายศรีไพรก็บอกว่าโอ้โหงูเข้าบ้านครั้งแรกกลัวก็กลัวแต่ตอนนี้หายกลัวแล้วก็เลยจะเนี่ยจะเอาเลขต่างๆเนี่ยไปเสี่ยงโชค บ้านเลขที่ก็ย้ำนะหนึ่งหกสามทับห้านะครับแล้ววันนี้วันวันเกิดคุณยายด้วยอ๋อเหรออ่าแทงงั้นก็ขอให้ happy birthday คุณยายด้วยแล้วกันนะครับคุณยายอายุเจ็ดสิบเจ็ดฮะ
สารภาพ